สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อไปขึ้นรถไฟที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันค่ะ วันนี้เรามาเช้ามากเลยนะคะ รถไฟฟ้าแทบจะเป็นเที่ยวแรกเลยค่ะ ตอนนี้เวลา 5:35 น.นะคะ มาถึงที่ สถานีรถไฟฟ้าที่สถานีศรีนครินทร์ค่ะ อันนี้เราจะขึ้นรถไฟฟ้าสายสุขุมวิทนะคะ จากสถานี ศรีนครินทร์ไปลงที่สถานีหมอชิตกันค่ะ โดยสถานีนี้นะคะ เราสามารถซื้อตั๋วได้กับพนักงานหรือว่าตู้ที่ขายอัตโนมัติได้ค่ะ นี่เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ เราจะไปเที่ยวหัวหินนะคะ แล้วก็ต้องรีบมาแต่เช้าค่ะ เพราะว่า รถไฟเราออกเช้ามากนี่ค่ะ เราก็นั่งยาวแล้วค่ะ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนขบวนเลยนะคะ จาก สถานีศรีนครินทร์มาถึงสถานีหมอชิต ก็คือลงที่สถานีหมอชิตได้เลยค่ะ ค่าโดยสารวันนี้ตรงรถไฟฟ้าก็ 62 บาทค่ะ คนละ 62 บาท นี่พอถึงแล้วพอถึงสถานีหมอชิตเราก็ออกมาเลยค่ะ พอออกมาเราก็ลงไปข้างล่างนะคะ ตรงทางออกค่ะ นี่ถึงแล้วนะคะ สถานีหมอชิต นั่งนานแล้วค่ะ ประมาณเกือบชั่วโมงเหมือนกันค่ะ มาถึงก็คือสว่างแล้ว วันนี้รถไฟเราออก 7:30 นนะคะ เรามาถึงที่สถานีหมอชิตนี้ประมาณ 6:30 นค่ะ ก็เหลือเวลาอีก1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ MRT นะคะ นี่เนี่ยค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดีเลยนาฬิกา ดูนาฬิกาที่สถานีหมอชิต เดี๋ยวเราจะไปออกประตู2นะคะ ตรงนี้ค่ะสามารถออกประตู1หรือว่าประตู2ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราเลือกออกประตู2นะคะ เพราะว่าลงไปอะค่ะจะเจอลิฟต์เลยนะคะ เดินไปนิดเดียวก็คือเจอทางลงที่เป็นลิฟต์เลยที่เป็นทางเชื่อมกันนะคะ เนี่ยสามารถลงได้2ทางเลยนะคะ แล้วก็ไปทางซ้ายค่ะ เราออกประตู2นะคะ ก็เดินตะลอกตอกแตกไปค่ะ นี่ตรงนี้แหละค่ะ ก็คือตรงที่มีหลังคาตรงนู้นก็คือเป็นบันไดนะคะ ส่วนซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะคะ นี่ เราก็จะไปลงลิฟต์กันค่ะ กดลงไปชั้นล่างเลยนะคะ เดี๋ยวรอลิฟต์แป๊บหนึ่ง นี่เข้าไปเลย นี่ค่ะ ก็กดลงไปเลยชั้น G เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาแล้วเราก็ผ่านประตูเข้าไปนะคะ แล้วก็ ไปซื้อตั๋ว เราจะไปซื้อที่ตู้อัตโนมัติก็ได้ หรือว่าจะไปซื้อที่พนักงานที่ขายตรงเคาน์เตอร์ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เดินเข้าไปเลยค่ะ เช้าๆอย่างนี้ก็มีคนเดินทางกันเยอะแล้วนะคะ เราจะไปดูข้างในกันค่ะ นี่คนก็ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ อันนี้เรามาซื้อที่ตู้อัตโนมัตินะคะ ตกคนละ 20 บาทค่ะ จากสถานีหมอชิต ไปลงที่สถานีบางซื่อนะคะ รอซื้อตั๋วแป๊บนึงค่ะ นี่ก็กดหน้าจอได้ปกติค่ะ ก็เลือกไปเลยว่าไปกี่คนไป2คนก็คนละ20 บาท 2 คนก็40 บาทนะคะ ก็หยอดเงินเข้าไปเลย ถ้าใครไม่สะดวก ตรงนี้ก็ไปติดต่อที่พนักงานก็ได้ค่ะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะคะ ทำเสร็จก็รับตั๋วมาเลยค่ะ ตั๋วก็จะเป็นกลมๆนะคะ พลาสติกกลมๆ แล้วก็ไปแตะที่เครื่องค่ะ นี่อันนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ เวลาเราเข้ามาค่ะ เวลาเราลงมาเนี่ย เราก็ต้องดู ป้ายบอกนิดนึงนะคะ ว่าบันไดเนี้ยไปรอตรงไหนตรงไหนนะคะ อย่างสถานีเนี้ยมันจะมีซ้ายกับขวา เราก็ดูป้ายนิดนึงว่า อันเนี้ยไปทางไหนเนี่ยค่ะ ฝั่งขวาเนี่ยจะบอกเลยว่าไปบางซื่อเตาปูนเนี่ยค่ะ ถ้าจะไปทางลาดพร้าวพระราม9ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ก็บอกเลยว่าไปบางซื่อ อันนี้2สถานีเองนะคะ ประมาณ2สถานีก็ถึงแล้วค่ะ เรายังพอมีเวลาอยู่ค่ะ รอไม่นานค่ะ รถไฟฟ้าก็มาแล้ว รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นี่เห็นไหมคะ เช้าๆอยู่ก็มีคนเดินทางเยอะแล้วค่ะวันนี้ ขนาดเป็นวันเสาร์นะคะเนี่ยวันเนี้ย นี่เราเข้ามาแล้วค่ะ ก็เดินทางต่อไปอีก2สถานีค่ะ นี่ใกล้จะถึงแล้วค่ะ พอใกล้จะถึงเนี่ยในรถเขาก็จะมีประกาศบอกนะคะ ว่าสถานีต่อไปสถานีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มายืนรอนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ออกไปแล้วก็ดูป้าย อันนี้เราจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็จะไปดูป้ายทางออกกันค่ะ นี่ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนก่อน นี่สถานีบางซื่อถึงแล้วว่าถูกต้องนะ อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีบันไดเลื่อนค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ พอเราขึ้นมาแล้วก็จะมีป้ายบอกเลยค่ะว่า ไปประตูไหนนะคะ นี่ค่ะ เราจะบอกนิดนึงค่ะ ว่าเราต้องออกประตู3นะคะ นี่ขึ้นมาก็จะเจอป้ายเลยค่ะ ประตู2คืออะไร ประตู3คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประตู3คือไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ เราก็จะออกประตู3นะคะ แล้วก็เดินไปเลยค่ะ พอออกไปนะคะ นี่ก็จะเจอป้ายบอกชัดเจนมากๆค่ะ ประตู2ไปไหน ประตู1ไปไหน ประตู3ไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราจะออกประตู3แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปนะคะ นี่คนก็เดินทางกันเยอะแยะเหมือนกันค่ะ ไปทางซ้ายตรงนี้เลยค่ะ เดินตรงไปนะคะ พอเจอป้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงค่ะ มันจะเป็นทางเชื่อมไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ นี่ตรงประตูเนี้ยก็จะบอกเวลาเปิดปิดชัดเจนเลยค่ะ นี่ก็จะมีป้ายบอกชัดเจน พอเราเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีทางที่ไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์อีกทีนึงนะคะ ข้างในนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ พอขึ้นมาถึงแล้วค่ะ เราก็มาเช็คนะคะว่าเราเนี่ยจะเดินทางไปสายเหนือสายใต้สายตะวันออกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เช็คเส้นทางให้เรียบร้อยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ